นู่นเลยเห็นไหมมีคนอยู่ข้างหน้า แค่นี้ก็คือฟินแล้วอะเอาจริงที่แล้วเนี่ยเราพาไปซื้อกล้องกันที่สะพานเหล็กใช่ป่ะผมว่ามันก็ยังเพลินนะ ยังมีเท่มากเลย แล้วก็พูดแซวๆว่าเหมือนมา akihabara อากิบะ แรก เลมอนลุ้นดูนะครับว่าเราจะได้ไหม700 เยนก็โอเคนะ สวัสดีครับทุกคนก็วันนี้เราก็จะ มาเริ่ม vlog กันที่สุวรรณภูมินะครับ ก็จะเป็น vlog ยาวๆ เรากำลังจะไป tokyo กันนะครับผม ครั้งแรกในรอบ 4 ปี 5 ปีอะ ไม่ได้ไป tokyo จนแบบพาสปอร์ตหมดอายุอะ ความพิเศษของทริปนี้นะครับ ก็คือผมไม่ได้เอากล้องฟิล์มไปสักตัวเลยนะฮะ ก็คิดว่าเดี๋ยวเราไปซื้อที่ญี่ปุ่นเลยดีกว่า ก็จะได้เป็น vlog ที่สนุกเพราะว่าผมจะพาทุกคนไปซื้อกล้องที่ญี่ปุ่นกัน กล้องฟิล์มมือสองนะ ก็มาดูกันว่านะครับ เราจะได้กล้องตัวไหน ติดกลับบ้าน มานะครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอากล้องฟิล์มใส่ไปในกระเป๋าสักตัวเลยนะ แต่ว่าพกฟิล์มมาพอสมควรเลยแล้วกัน ก็ตอนนี้ก็เป็น flight ดึก ก็ มาถึง tokyo เช้าพอดีอ่ะกำลังดี ก็เดินต่อเลย ก็อากาศตอนนี้ก็ tokyo น่าจะประมาณสักเลขตัวเดียว แต่ว่าก็มีเสื้อกันหนาวในระดับหนึ่ง เพราะว่าเดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนที่สนามบินพรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ ก็ผมคิดว่าก็มันน่าจะได้สักตัวแหละ อาจจะเป็น กล้องฟิล์ม compact สักตัวหนึ่งที่ไม่หวือหวาอะไรนะฮะ เพราะว่าผมเล็งไว้ว่าผมน่าจะอยากได้กล้อง 35มิลลิเมตร เดี๋ยวลองมาดูกันว่าเราจะได้กล้อง 35มิลลิเมตรไหม นะครับ แต่ฟิล์มเนี่ยพาไปเต็มกระเป๋าแล้ว แล้วเดี๋ยวเราก็กลับมาล้างกันที่ LRBKK จะได้ดูว่าจะเป็นยังไงนะครับ มาครับทุกคน EP นี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยวญี่ปุ่นด้วยกันนะครับผม ด้วยภารกิจในการตามล่ากล้องฟิล์มหนึ่งตัวนะฮะ ก็ลองมาดูกันนะครับว่าเรื่องราวระหว่างทางนี้จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับผม เชิญรับชมกันได้เลยนะครับ Finally นะครับ เราก็ถึงนาริตะแล้ว โอ้โห หนาวมากเลยครับ เรียกว่าควันออกปากครับผม ก็ถึงแล้วนะครับ ตอนนี้ที่นาริตะ ตอนนี้ก็คือ 6 องศาเซลเซียส
品川方面行きが参ります。
มาครับ ถึง tokyo แล้วเราก็จะเริ่มกันเลยนะครับผม กับที่แรกฮะ เราก็มาที่แรกนะครับ akihabara เราก็จะพาไปดูสัก 2-3 ร้าน
5 番線に各駅停車長野行きが参ります。
ดูว่าเราจะได้อะไรจากที่นี่บ้างหรือเปล่า ที่แรกตอนนี้อยู่ที่ akihabara นะครับ
危ないですから、黄色い点字ブロックまでお下がりください。
โอเค มันก็จะมีร้านกล้องมือสองอยู่ 2-3 ร้านแต่ว่าเนื่องจากผมไม่ได้มาอัปเดตนานแล้ว ก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไรกลับไปไหมนะครับ โอเค เราก็มาถึงแล้วนะครับ แล้วก็ แตะซุยกะแบบไวๆ เวลามาญี่ปุ่นเนี่ยผมจะชอบใช้ซุยกะมากเลย เพราะว่า แม้ว่าเราหลงทางเราก็ไม่ต้องแบบงะงะแต่เราก็จะเสียเงิน กับเจ้าซุยกะนะครับใบนี้ โอเค โยโรบาชิอากิบะ อากิบะฮาระหรือว่า akihabara วะ ไม่รู้ดิ แง ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ 10 โมง ก็ไม่แน่ใจนะครับว่า ร้านเขาจะเปิดหรือยัง แต่ว่าร้านแรก มันก็ จะอยู่ที่นี่นะครับ ที่ตึกข้างๆ akihabara ตึกนี้เลยนะฮะ นี่ ความมันก็คือว่าคลิปที่แล้วเนี่ยเราพาไปซื้อกล้องกันที่สะพานเหล็กใช่ป่ะ แล้วก็พูดแซวๆว่าเหมือนมา akihabara แต่ว่ารอบนี้เรามาของจริงแล้วครับ ร้านแรก lemon akihabara Store อยู่ชั้น 3 นะครับ ก็เราจะต้องกดลิฟต์ไปชั้น 3 ประมาณนั้น ต้องบอกก่อนนะครับว่าในร้านไม่รู้ว่าจะให้ถ่ายไหมเราก็เป็นมารยาทที่ดีก็ไม่ถ่ายก่อนแล้วกัน นี่ผมต้องถอดหูฟังออกด้วย โอเคครับ เราก็มาถึงร้านแรกแล้ว มีอะไรบ้าง เฮ้ย นี่มีเอาตอน F2 ด้วย เชฟครับ นี่บรรยากาศก็จะเป็นอย่างนี้เลย ร้านแรก แต่ดูแล้ว ไม่น่าจะโดน ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ วินเทจหมดเลย มีอะไรน่าสนใจบ้าง โห ตัวนี้ดีนะเนี่ย เอาตอน 50 f2 เปิดมาร้านแรกเนี่ยเราก็พบว่าญี่ปุ่นช่วงนี้นะครับจะมีเลนส์ที่เป็น Japanese made เนี่ยเยอะมากเลยนะฮะก็จะมีเลนส์หลากหลายยี่ห้อที่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลย ก็ตื่นตาตื่นใจพอสมควรนะครับ ก็น่าจะเป็นกระแสของเขาแหละช่วงนี้น่ะ มันจะประมาณนี้ แล้วก็มาถึงตู้ Leica ผมว่ามันก็ยังเพลินนะ ยังมีอะไรให้ดูอยู่ ปั๊บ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  ประมาณนี้เลย นี่ก็จะเป็นมีเครื่องวัดแสง 13,000 เยนเครื่องวัดแสง เค13,000 เยนโอเคไม่แย่ไม่แย่ไม่แย่ นี่มีพวก Pigeon Flex มามิยาแบบ เฮ้ยมีโบนิก้าด้วย โหถ้าซื้อนี่ก็คือ ถ้าซื้อโบนิก้าตัวนี้ก็คือหมดงบเลย 50,000 แต่อยากได้นะ โอเค ว่าเช็คราคานิคอนหน่อย F3 เป็นไงบ้าง HP ว้าวแล้วอะ นี่มีฝาอัลฟาเนี่ยมันจะมีของเล็กๆน้อยๆอย่างเงี้ยครับผมว่าที่ผมชอบ เพลินมากเลย มีคอนแทค KLA เป็นแฟลชนะครับ 3,800 เยนถูกมาก แล้วก็มีนี่ 67 โอ้โห ราคาบ้านเราคือถูกกว่า นะครับแล้วก็มีพวกนี้สเปค วันนี้ที่ต้องมายูโดบาชิก่อนเลยเนี่ยต้องซื้อ power bank แล้วก็ซื้อเมมตัวแรงๆเทพๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะไปเช็คอินโรงแรมก่อน ก็มาเดินเล่นก่อนสักนิดนึงดีกว่า อ่ะดูอากาศดีกว่าอย่าดูผมเลย เอ๊ ฟ้าแบบไอ้ แค่นี้ก็คือฟินแล้วอะเอาจริง แต่ก็ยังตลกไม่หายนะเพราะรอบที่แล้วอะบอกว่าแบบ จะพามาเดิน akihabara เนี่ยมาเดินซื้อกล้องใช่ไหมคลิปแรกที่ทำไปคลิปที่สองแม่ง เจ๋งขนาดที่แบบว่า เราพามา akihabara จริงๆอ่ะ โอ้โหแต่ว่า เอาจริงนะยังไม่ได้หยุดถ่ายรูปสักรูปนึงเลย เดี๋ยวว่าจะต้องถ่ายรูปหน่อยละ นิดนึงสักนิดนึง แสงแม่งดีจัด ตามสไตล์ครับเราก็ต้องขึ้นลิฟต์ เนี่ย ร้านที่อยู่ชั้น 4นี่ ชั้น 4ชั้น 3จะเป็นถ่ายรูป โอเค ร้านนี้ก็จะ Amazing มาก ยิ่งใหญ่มาก ของเรา ก็เป็นพวกโบนิก้ามามิยา ที่นี้เท่มากเลย ญี่ปุ่นตัวเราแบบ 7,000 กว่าเองหน้าตาแบบ เท่มาก ก็จะเป็น
ร้านนี้โคตรเพลินนะครับ มีของเยอะกว่าร้านแรกอีกนะครับ ก็จะมีพวกแบบ junk camera แล้วก็พวกที่ sold as is นะครับ ก็คือเราก็ต้องวัดดวงกันเอาเองนะฮะ แล้วก็ค่อนข้างมีของหลากหลายครับ มีทุกแบบทุก format เลยนะฮะ ก็เพลินๆเลยครับร้านนี้นะฮะ ถือว่าโอเค
มาลุ้นดูนะครับว่าเราจะได้ไหม เฮ้ยแล้วเขาเด็ดมาก เขามีแบบ เคสอะไรของ Leica ด้วย แล้วก็ มีกระเป๋าครับ มีขาตั้ง เจ๋ง อันนี้น่าสนใจมากฟูจิต้า66 ไม่เคยเห็นเลย
เอาจริงตัวนี้แรนะเนี่ย
ราคาเอาเรื่องแล้วเนี่ย
ไม่เคยเห็นเลยนะครับเนี่ยก็แปลกใหม่
นี่ถ้าดูฟิล์มนี่ก็คือบ้านเราถูกกว่าแน่นอน ของแท้ครับ หลังจากผ่านไป2ร้านเราก็ ยังไม่ได้อะไรเลยอ่ะ เดี๋ยวผมว่าผมจะต้องไปทำธุระก่อน คิดว่าจะเข้าไปซื้อในอากิบะ ซื้อ power bank อะไรให้มันจบๆก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะหมดเอา ยังไม่ได้อะไรครับวันนี้ ดูท่าทริปนี้จะไม่เสียตังค์ว่ะเพื่อน สดๆ แต่ว่ามันก็ต้องมีกล้องเป็นคอนเทนต์บ้าง นิดๆหน่อยๆนะบิน 2-3 พัน <laughs> บอกตัวเองบอกตัวเอง แล้วก็อีกอันหนึ่งที่ผมสนใจก็คือการ์ดนะครับเขามีการ์ดยี่ห้อแบบแปลกๆ ซึ่งตัว Leica M11 ผมเนี่ยก็แผงเรื่องมาก เพราะมันจะต้องใช้ UH2 อย่างนี้นะครับ ซึ่งที่ญี่ปุ่นก็จะมี Lexa อันนี้ให้เลือก ซึ่งผมใส่อยู่ก็เป็น Lexa แต่ว่าไม่ใช่ตัวท็อป ก็อยากได้ตัวท็อปเนี่ยประมาณ 3,000 กว่าบาท เนี่ยก็มีโซนี่ มีโซนี่ มีโซนี่ แล้วก็มีโซนี่ครับ แต่ผมสนใจก็คือพวกเนี้ย Sun East คือยี่ห้ออะไรไม่รู้ แต่น่าลองนะ Sun East 128 64 512 กะว่าทริปนี้ก็คือจะมาซื้ออยู่แล้วอันนึง ลองอะไรดีนะ
ร้านนี้อยู่ชั้นบนนะฮะ เราก็แรนดอมมากๆเลยนะครับ ก็หิวแล้ว ก็ลุยสักหน่อยดีกว่า
วันนี้มื้อแรกนะครับ ก็มาลองอันนี้เลย ลองสั่งอันนี้ไปนะครับ เรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับมื้อแรก แต่ให้น้อยไปหน่อย
ก็ผ่านไป2ร้านแล้วนะครับ แต่ก็ยังไม่มีอะไรคืบหน้า เราก็ไปหากาแฟกินดีกว่าฮะ
โอเคครับ เราก็มาถึงร้านแรกแล้ว Leaf Coffee ซึ่งก็อยู่ด้านหลังของเราเองนะฮะ นู่นเลยเห็นไหมมีคนอยู่ข้างหน้า นั่นแหละครับ เดี๋ยวผมจะหมุนกล้องไปแล้วกัน ก็คือ Leaf Coffee อยู่ตรงมุมถนนเลย ใกล้โรงแรมเรามาก ตื่นเช้ามาเราก็จะได้มาที่นี่ครับ ซึ่งจริงๆแล้วร้านนี้ก็เปิดมาตั้งแต่ ก่อนโควิดแล้ว
ขอจบ EP แรกไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับผม เพราะว่ามีเรื่องราวสนุกๆอยู่ใน EP ที่ 2 ครับ อยากให้ทุกคนได้ติดตามนะครับว่าภารกิจของเราเนี่ยจะมีเรื่องราวระหว่างทางอะไรกันบ้างนะครับ รับรองว่า EP หน้าสนุกกว่าเดิมแน่นอนครับผม ฝากเตรียมตัวเตรียมใจเลยฮะ